สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะ วันนี้จะมารีวิวไพ่ Oracle Card ของคุณ DoreenVirtue นะคะ Archangel Oracle Card เนาะ เป็นสำรับแรกของทางแม่หมอเลยที่มีนะคะ บอกได้ว่าเป็นสำรับที่อบอุ่นมาก มาทั้งหมด 44 ใบเนาะ อันนี้ได้รับมาจากพี่ขวัญนะคะ ซื้อต่อมือสองมาคราวนี้ไม่มีกล่อง พี่ขวัญก็ใจดีให้กล่องใส่พร้อมมาด้วยเลย น่ารักมาก แต่ว่าเป็นกล่องที่ไม่ได้ตรงปกกับของแม่หมอเท่าไหร่นะคะ เพราะ บอกแล้วว่าชุดนี้ไม่ได้มีมาเป็นกล่องนะคะ มาดูกันว่าไพ่ชุดนี้จะบอกอะไรบ้างนะคะ มีหน้าไพ่อะไรบ้าง ต้องบอกก่อนว่าชุดนี้นะคะ อาจจากที่อ่านคร่าวๆเนาะ จะเป็นเทพของทั้งทางชาวคริสต์ ชาวคาทอลิก ชาวอิสลาม และจิตวิญญาณโบราณต่างๆนะคะ ที่รวบรวมเอาไว้ในนี้ บางทีก็เห็นเหล่า Archangel เนี่ย ก็จะเป็นหัวหน้าผู้ที่ควบคุมเหล่าอัศวิน หรือเหล่านางฟ้าทั้งหลายของสวรรค์อีกทีหนึ่ง มีอำนาจในเรื่องต่างๆที่ต่างกันนะคะ จะเป็นหัวหน้าเทวทูตที่ทำงานติดต่อสื่อสาร แล้วก็คุมแบ่งย่อยกันลงไปเหมือนกองทัพนะ อันนี้ก็มาดูกันว่าใบแรกเป็นอะไร อันนี้เป็นเทพซาเคียส อ่านไม่ออกเหมือนกันนะคะ บางทีเป็นคำศัพท์โบราณเนาะ Angel เทพโซเฟีย Archangel โซเฟีย Take back your power เห็นไหมคะ เอาใหม่ เมื่อกี้สองใบแรกอาจจะเห็นไม่ชัดใกล้ไป อันนี้ Patience นะคะ การปลูกต้นไม้ ความอดทนตัวเองด้วย อันนี้เป็นเทพซาเครียส ใหม่ อันนี้เป็นเทพเรเซล ราเซล เรเซล เทพมาราธอน Archangel มาราธอน Archangel อูเรล อูเรเอล Archangel ริโกเอล อันนี้องค์เดียวกัน Archangel อูเรเอล ในรูปแบบใหม่ แต่ละองค์เนี่ยก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีในนี้มี 15 องค์ ก็จะซ้ำกันในความสามารถที่ต่างกันนะคะ อย่างองค์นี้ก็จะเป็นองค์เทพซาเคียส เมื่อตอนใบแรกก็เป็นองค์เทพซาเคียสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสอนและการเรียนรู้ ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี All is well เทพเจเรมี่ Healthy Lifestyle Archangel Raphael นะคะ Speed Spread Your Wing Archangel Arius Archangel Sandapo Gentle ออกเสียงถูกไหมไม่รู้เหมือนกันนะคะ ขอโทษด้วย Hello from Heaven นะคะ Archangel Arceus อะไรสักอย่างหนึ่ง มันถ้าอ่านไม่ออกจะข้ามแล้วกันนะคะ Beloved One Archangel Chamuel ค่ะ Crystal Clear Intention Archangel Michael หัวหน้าเทวทูตทั้งหลายนะคะ หัวหน้าเทวทูตสูงสุดที่มีพลัง ในของชาวฝั่งคริสต์ อันนี้ Indigo and Crystal Children นะคะ Archangel Marathon นะคะ Peace Archangel Chamuel นะคะ Victory นะคะ Archangel Sadapon น่าจะใช่แหละ คอนแล คูแรก Archangel Aries Outdoor นะคะ Archangel Sophia Cario Vincent สักอย่างหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับ จักระนะคะ Archangel Uriel องค์นี้เห็นบ่อยๆว่าจะเป็นเกี่ยวกับจักระ ทั้งหลาย Career Transit Archangel Chamuel Spiritual Understanding อันนี้ก็จะอยู่ที่จิตวิญญาณของคุณเองนะคะ Archangel Rachel ไค โยเวน ไคโยเวน เนี่ยองค์เดียวกันกับเมื่อกี้เห็นไหมคะ องค์เดียวกัน องค์นี้ก็จะมียานเหมือนกันนะคะ Nurture Archangel Gabriel นะคะ องค์นี้ก็เก่งนะคะ Gift from God นะคะ Archangel Sadapon Compassion Archangel Zacchaeus อันนี้อ่านไม่ออกแล้ว เป็นคำศัพท์เฉพาะ Archangel Raguel นะคะ Clear Space นะคะ Archangel Sophia Concealer นะคะ Archangel อันนี้ก็อ่านไม่มั่นใจไม่อ่านดีกว่า เดี๋ยวผิด Sensitivity นะคะ Archangel Henia นะคะ Moon Cycle นะคะ Archangel Henia Remember who you are Archangel Michael Beast Archangel Raphael Passion Archangel Hania You are safe Archangel Michael แต่ คนทั่วไปจะเรียก Archangel Michael นะคะ อันนี้จะเป็น Angel Therapy นะคะ Archangel Raphael ท่านจะเป็นเทพเกี่ยวกับการรักษาทั้งหลายนะคะ Prosperity นะคะ Archangel Arius นะคะ ความอุดมสมบูรณ์เนาะ Comfort Archangel Azrael Divine Order นะคะ Archangel Raguel Chakra Clearing Archangel Marathon Overcoming Difficulty นะคะ Archangel Jeremy แล้วก็ Creative Writing Archangel Gabriel ท่านจะเก่งในเรื่องเกี่ยวกับศิลปะการประพันธ์การสื่อสารทั้งหลายด้วยนะคะ Archangel Gabriel Leadership นะคะ Archangel Gabriel Light Review Archangel Jeremy ค่ะ หมดไปแล้ว เรามาดูกันว่า เหล่า Archangel ทั้งหลายจะอวยพรให้ผู้ที่ดูคลิปนี้ อย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาขอพร ให้ท่านช่วย เมตตา อวยพรให้ผู้ที่ดู คลิปนี้กันดีกว่าว่า Unbox Review ท่านจะอยากบอกอะไรผู้ที่เข้ามาดูบ้างนะคะ แสดงว่าต้องมีจิตสัมพันธ์กันเนาะ นี่เห็นไหมคุณน่ะเป็นคนพิเศษนั่นไงทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แสดงว่าต้องมีความพิเศษในตัว จริงๆแล้วทุกคนมีความพิเศษในตัวนะคะ Indigo Child จะเป็นเด็กพิเศษนะคะ ที่มีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ คอย ใช้ความสามารถของตัวเองเพื่อที่จะมาเปลี่ยนโลกนะคะ เป็นคนที่อ่อนไหวและเซนซิทีฟง่ายในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องต่างๆนะคะ ที่ไม่เหมือนใครนะคะ และสิ่งที่คุณกำลังทำมาหรือลงมือปลูกไว้ในอดีตเนี่ย กำลังประสบความสำเร็จและออกดอกออกผลให้คุณเห็นและเก็บเกี่ยวนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่า เหล่านางฟ้าเทวดา Archangel ทั้งหลายเนี่ยคอยปกป้องคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในสิ่งที่คุณทำเป็นพิเศษเนี่ย Archangel มาราธอนท่านก็บอกว่าคุณเป็นคนพิเศษนะ สิ่งที่คุณกำลังทำไปทุกอย่างเนี่ยเทพโซเฟีย Archangel โซเฟียบอกว่า มันกำลังออกดอกออกผล อาจจะต้องใช้เวลาไม่เห็นผลในตอนนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ Archangel Raphael บอกว่าทุกคนน่ะคอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วมาดูกันว่าจะเอาอะไรมารีวิวนะคะ สวัสดีค่ะ